สวัสดีครับ เลาะเป็นเลาะมาแล้วนะครับ เลาะเป็นเลาะ channel นะครับ รวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจ มื้อนี้พาพี่น้องเลาะมาเบิ่งงัวทางอำเภอลืออำนาจนะครับ มาฮอดค่ำแหน่จักหน่อยพี่น้องนะครับ เพราะว่าแวะมาหลายหม่องนะครับ แวะมาหลายที่นะครับ มาจนถึงหม่องนี้นะครับ มีเพิ่นผู้แนะนำมานะครับ บอกว่าเพิ่นเลี้ยงงัวกำลังจะพัฒนานะครับ แต่ว่าเฮ็ดคอกงามไหม
ครับ <laughs> เพิ่งเฮ็ดต้นปีครับผม
เพิ่งเฮ็ดต้นปีบ่นี่ แม่นเจ้าของบ่ หรือว่าเป็นผู้ดูแล
ของเจ้าของเนี่ย
ของเจ้าของอ้าว
ครับ
หวัดดีครับ รายงานตัวเบิ่ง
ครับ ผมประธานพรครับผม
ประธานพรบ่
ครับผม
เฮาอยู่บ้าน
บ้านหนองยาง ตำบลหนองบัง อำเภอลืออำนาจครับ
จังหวัดอำนาจเจริญเนาะ
แม่นครับ
โอ้ อันเฮ็ดโดนแล้วบ่ คอกคืองามแท้
คอกนี่ผมเฮ็ดตอนประมาณเดือนกุมภาครับ
เดือนกุมภา
ครับ
บางต้นปีนี่บ่
ต้นปีครับ
โอ้ บ่จักเดือนเองนะครับนี่
เพราะเพิ่งมาอยู่บ้านครับ
โอ้ เพิ่งมาอยู่บ้านบ่
ครับผม
ตะกี้อยู่ไสล่ะตะกี้
ก่อนหน้านี้เฮ็ดงานอยู่โคราชครับ
เฮ็ดงานอยู่โคราชบ่
ครับผม
เป็นหยังก็ได้กลับมาเลี้ยงงัว
มันหลายอย่างอยู่ครับ <laughs> เทิงแม่เพิ่นก็อยู่ผู้เดียว
โอ้ แม่อยู่ผู้เดียวนำบ่
พอดีกับมาแต่งเมียอยู่ยโสก็ไปๆ มาๆ ดูบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น ก็เลยตัดสินใจมาอยู่บ้านครับ
กลับมาอยู่บ้านเลย
ครับ
ไปๆ มาๆ โคราชยโส ยโสโคราชบ่
แม่นครับ เดี๋ยวก็ยโสอำนาจก็เฮือนอยู่อุบลอีกหลังหนึ่งจังซี้นะครับ
เออ ก็เลยตัดสินใจ เอ้า กลับมาอยู่ลืออำนาจ มาเฮ็ดหยังแหน่ซุมื้อนี้
ปัจจุบันน่ะก็อาชีพหลักก็เป็นภารโรงอยู่โรงเรียน
โอ้ มีอาชีพหลักอยู่
ครับผม
เป็นภารโรง อายุยังน้อยๆ อยู่เลยนี่
30 ปีครับ
30 ปีบ่ โอ้ ครับ แต่ก็ถือว่ามีอาชีพที่มั่นคงอยู่
ครับ
นะครับ เป็นภารโรงอยู่โรงเรียนหนองยางนี่เนาะ
แม่นครับ โรงเรียนประจำหมู่บ้านเนี่ยครับ
โรงเรียนประจำหมู่บ้านบ่
ครับ
อันนอกจากมีหน้าที่ประจำแล้ว ก็
มาเลี้ยงงัว
เลี้ยงงัวแม่นบ่
เฮ็ดนากับแม่นะครับ
เฮ็ดนาเลี้ยงงัวแม่นบ่ โอ้ นี่เหลือจักโตในคอกตอนนี้
ตอนนี้เก้าโตครับ
เก้าโต
เป็นงัวบราห์มันลูกผสม
เป็นงัวลูกผสมกำลังพัฒนา
ครับผม ก็เพิ่งไปเรียนการเลี้ยงการผสมมานะครับ
โอ้ ไปเรียนผสมนำบ่ เป็นแล้วบ่ซุมื้อนี้
ยังบ่ทันแบบเฮ็ดของเจ้าของ เพราะว่าทุนมันค่อนข้างสูงครับ ก็แค่ไปเรียนรู้การ
โอ้ เบิ่ง ไปเรียนรู้
การหยังจังซี้นะครับ
ทุนก็คือต้องมีถัง
แม่นๆ ครับ
แฮ่งเฮาอยู่ไกลจังซี้ต้องมีถังใหญ่พร้อม
แม่นครับ
มีถังใหญ่เนาะ เอาไว้สต็อกน้ำเชื้อ
ครับ
มีถังสนาม
ครับ
สองอย่างนี้ก็ปาเข้าไปแล้วได้ 30,000 กว่า
แม่นครับผม
<laughs> ปืนมันบ่แพงดอกเนาะ
แพงกับถังครับ
แพงกับถังแม่น เอ้า ลุ้นลุ้นลุยลุย เป็นกำลังใจให้ได้ถังไวๆ แต่ว่าผสมเป็นแล้วเนาะ
หาไปเรียนมาระดับเบื้องต้นแล้วครับ
ไปเรียนอยู่ไสนี่
อำเภอกำแพงแสน นครปฐมครับ
อู้ ไปเรียนอยู่กำแพงแสนเลย
ครับ ของ
คลอดจักมื้อ คลอดจักมื้อ
คลอด 3 มื้อครับ
3 มื้อ 3 มื้อนั้นเฮียนวิชาการพร้อมกับ
ปฏิบัติ
ฝึกปฏิบัติ
ปฏิบัติ แล้วก็หัดล้วงแบบมดลูกจริงนะครับ
ฮู้แล้วบัดตอนนี้ คันให้สมก็สมได้แล้ว
พอได้ครับ
<laughs> เอา เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจ บัดตอนนี้มาเบิ่งงัวนี่ มาเบิ่ง
แต่ของเจ้าของยังบ่ทันเริ่มครับ
เออ บ่ทันเริ่มเนาะ มาเบิ่งนี่ บัดตอนนี้งัวที่เห็นอยู่นี่ ซุมนี่นี่ เป็นลูกเกิดในคอกบ่หรือจั่งใด
แม่นๆ ครับ
เป็นลูกเกิดในคอกแม่นบ่
ตัวผู้ตัวนี้ปีกว่าครับ เป็นลูก
ตัวนี้บ่
ของตัวนี้
ครับ ตัวใดตัวผู้ ตัวแรก โอ้ตัวติดขวามือสุดเนาะ
ขวามือ
ตัวติดเสาเนาะ อ๋อ
ตัวกลางนี่จะแม่เพิ่นจะนี่ครับ
โอ้ นี่แม่อยู่นี่ทั้งสองตัวเลย
ครับ
ตัวผู้เป็นลูกตัว
ตัวนี้ครับ
โอ้ ลูกตัวนั้นเนาะ ตัวผู้เนาะ บุ้ย เขาแม่ งัวจักปีน่ะ
ผมก็บ่ฮู้ครับ เพิ่นเอามาให้เลี้ยงนะ
โอ้ ผู้ใดล่ะเอามาให้
น่าจะเป็นลูกของไอ้แม่เฒ่าครับ
โอ้ แม่เฒ่า คือมันได้แม่เฒ่าดีแท้ โอ้ <laughs> แล้วนี่เด้ สองตัวนี่เด้
ตัวนี้ขายลูกเพิ่นไปแล้วครับ
โอ้ ขายลูกไปแล้วแม่นบ่
น่าจะท้องประมาณเข้าเดือนที่ 3 ครับ
โอ้ นี่เฮาท้องผสมเทียมบ่หรือจั่งใด
ผสมเทียมครับ
ผสมเทียม ผสมลูกตัวใดไว้นี่
ผมก็จำบ่ได้ครับ ตัวนี้เป็นแม่เพิ่นเป็นคนผสม
อ๋อ แม่เป็นคนผสม แม่เป็นคนดูแล
ครับ
อู้ แต่ว่าหนาดีแม่เนาะ หนาดี ผิดแต่หาง
แม่น แม่นครับ
แนมไปผิดแต่หางก็คือ คันคนซื้อไปเลี้ยงเขาสิติหางเนาะ
แม่น
เนี่ย ก็เว้ากันตามตรง แต่ว่าถ้าเป็นงัวเนื้อบ่ติพออย่างเลย บ่ติจักอย่างเลย คันเป็นงัวเนื้อนะครับ นี่ แล้วตัวนี้เด้
ตัวนี้ลูกเพิ่นตัวกลางครับ
ลูกตัว อ๋อ ลูก
ลูกเพิ่นตัวกลาง
ลูกตัวกลางนี่ นี่ลูกมันนี่
ตัวนี้มันเพิ่งหย่านมครับ ก่อนหน้านี้มันบ่มีคอก ปกติไอ้
โอ้ เพิ่งเอาออกจากแม่บ่นั่นนะ แม่น เพิ่งแยกออกไปแม่นบ่
แม่นครับ เพราะว่ามันเพิ่งมีคอก
ก็เลยบ่ทันได้สม
แม่นครับ
ตัวนี้เป็นคอกกำลังพัฒนานะครับนี่ แต่ว่าแดงดีเหลือเกินนะครับ นี่เด้ สองตัวนี่เด้
ตัวนี้ผมบ่มั่นใจครับ มานำกันพร้อมกันกับแม่นี่
โอ้ เป็นงัวแม่เฒ่าให้ เอามาให้เลี้ยง
แม่นครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นลูกของแม่นี่คือกันนะ
แสดงว่าแม่เฒ่าเอามาให้สามตัวเลยบ่
ครับ
หนึ่ง
สามตัว แล้วก็ออก
สองแล้วก็มาออกลูกอยู่นี่อีก
หนึ่ง ครับ
สามคือตัวนี้ นี่อีกตัวหนึ่งนี่
ตัวนี้น่าจะลูกคอกเพิ่นเลยนะครับ
บ่ โอ้ เพิ่นก็เอามาให้เป็นมูลเป็นมั่งเนาะ
ครับ
ไปอยู่โคราช กลับมาอยู่บ้าน ก็พอดีได้งานอยู่บ้านพอดีแม่นบ่
แม่นครับ
ก็เลยมาเฮ็ดนานำแหน่ เลี้ยงงัวนำ แล้วก็เฮ็ดงานประจำพร้อม พี่น้องนี่ โอ้ย หญ้าแหม หญ้าไปหามาจากทางใดล่ะหญ้านี่
นำนาเจ้าของเนี่ย
นำแคนแทนาบ่
ครับ
เลี้ยงแต่หญ้ากับเฟือง
แม่นครับ เป็นต้นทาง
บ่ทันได้ขายเลยแม่นบ่ งัวในคอก
เพิ่งปล่อยของลูกตัวนี้ออกครับ
โอ้
น่าจะเป็น พ่อน่าจะเป็นช็อกโกแลตของ
ตัวเมียหรือตัวผู้
ตัวผู้ครับ
ขายไปหลายปานใดล่ะ
ตอนนั้นช่วงราคางัวก็บ่เท่าใดแล้ว ประมาณ 12,000 มั้งครับ
ประมาณ 12,000 แม่นบ่งัวประมาณ
อายุปีนิด
ปีนิดๆ แม่นบ่ ก็สิใหญ่เติบตัวแม่ใหญ่ปานนี้ แล้วมีตัวขายอีกอยู่บ่บัดตอนนี้
ยังครับผม
บ่มีบ่
มีแค่แม่นี่แหละว่าจะปล่อย
โอ้ แม่นั่นสิปล่อย ไสล่ะ
แม่กลางนะครับ
โอ้ แม่นี่สิปล่อย เอาออกมาเบิ่งแหน่เด้อ เบิ่ง เผื่อพี่น้องเขาอยากได้ เอาออกมาได้อยู่บ่นั่นน่ะ เอาออกมาเบิ่ง เอาออกมาเบิ่ง แจ้งๆ นี่นะนี่ มา มา เอาออกมา น้องกลับจากโคราชนะครับ มาเฮ็ดนา มาเฮ็ดงานประจำนะครับ เป็นนักการภารโรง แล้วก็เลี้ยงงัวนำ กำลังเริ่มพัฒนาคอก ก็เฮ็ดได้ กุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา ได้ 6 เดือนพอดีพี่น้อง คอกก็เพิ่งเฮ็ดได้ 6 เดือน ตัวเฮ็ดมาตรฐานดีไหม มีมุ้งมีหยังกันอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวเพิ่นมีตัวแบ่งอยู่พี่น้อง
เนาะ
มีตัวแบ่ง มีตัวขาย เกิดผู้ใดอยากได้ไปต่อยอดนะครับ กำลังเอาออกมา บ่ทันได้สมเนาะแม่เนาะ บ่ทันได้สมแม่นบ่
ยัง หัวก็เอาลูกมันออก
มันก็เอาลูกออก โอ้ มันอยากกินหญ้า ตัวนี้แม่เราสิขายอยู่พี่น้องนี่ แม่สิขายหลายปานใด
อยากได้หลายอยู่แล้ว 15,000
<laughs> อยากได้ 15,000 แม่ซื้อมาหลายปานใดนะ
แม่ซื้อมา 34,000
ซื้อมา 34,000
โครงการไปซื้อ
โอ้ เอาเงินโครงการไปซื้อ
แม่น
โครงการคือพ่อเรา เมื่อกี้ผมเว้านำพ่อเรา โครงการให้มา 35,000 นั่น นี่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ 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 กะตัวนี้เพิ่นเอาออกมาให้เบิ่งโครงสร้างแล้วนะครับ หนาดีตัวละ หนาดีอยู่นะครับ โอ้ โอ้ ว่ามันหลายตัวมันบ่ไหว บ่ได้หัวอาหาร บ่ได้หยังเนาะ
บ่ครับ
แคะบ่ แคะบ่ บ่ดื้อตัว บ่ ฮะ บ่ดื้อสุดบ่ คิดว่าดื้อที่สุด <laughs> ตัวนี้บ่ดื้อเนาะ ตัวนี้บ่ดื้อ โครงดีอยู่พี่น้อง หนังดีโครงดีนะครับนี่ ก็นี่เป็นชีวิตประจำวัน เช้ามาไปเฮ็ดงานโรงเรียน
แม่นครับ ไปเปิดโรงเรียน แล้วก็เอาแวะเอาหญ้า หญ้านี่ผมสิเกี่ยวไว้ยามมื้อแลงจั่งซี้ครับ
โอ้ หญ้าต้องเกี่ยวยามมื้อแลง
ครับ เพื่อยามมื้อเช้าคาบหนึ่ง
โอ้
แล้วก็ยามมื้อแลงก็ไปหามาไว้อีกจั่งซี้นะครับ
โอ้ นี่คือต้องวางแผน คือต้องวางแผนงานไว้เลยเนาะ
แม่นครับ
ตอนแลงเกี่ยว เพื่อไว้ให้เช้า
เกี่ยวให้คาบตอนแลงแล้วก็เพื่อตอนเช้าอีก
เพื่อตอนเช้านำเนาะ
ให้มื้อละสองคาบ
แล้วก็เฮ็ดงาน เฮ็ดงานมา แล้วก็ตอนแลงก็มาเลี้ยงงัวอยู่จั่งซี้
ครับ
โอ้ ก็ถือว่าเป็นอีกอาชีพเสริมพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งความตั้งใจของเพิ่นแล้วก็ให้พัฒนาให้ประสบความสำเร็จเด้อ
ครับผม
เบิ่งแล้ว
ก็ใจผมน่ะอยากไปทางงัวเนื้อมากกว่า
ถูกต้อง อ้ายเห็นนำ
เพราะว่า แต่ว่าอันมูลที่เพิ่นมีตอนนี้ก็
บ่ต้อง
ผมจะหาลูกที่เป็นบราห์มันที่ได้โครงใหญ่กว่านี้จักหน่อยนะครับ
ก็ถ้าจะเป็นงัวเนื้อน่ะ ตอนนี้พวกวากิว
ครับ
พวกวากิวเนี่ยสมไปเลย เขาชั่งกิโล
แม่นครับ ผมอยากเล่นงัวเนื้อมากกว่าครับ
นี่แหละ มักทาง แล้วก็งัวเนื้อ พวกบีฟ พวกแบงกัสนี่ คือแม้จะเป็นงัวไทย งัวแดงก็ตาม เฮาเอาเป็นแม่บล็อกไปเลย
ครับ
แล้วคันบ่มีหม่องขายบอกอ้าย
ครับ
ในอุบลหมอบัณฑิตรับซื้อเป็นกิโล โลละ 120 สำหรับวากิว แล้วก็น้ำเชื้อถืกนำ
ครับ
นี่คือออกมามีเท่าใดได้ขายเบิด หรืออยากขุน เจ้าของก็ไปเฮียนฮู้มาแล้ว ก็ลองสืบเสาะเอา
ครับ
ว่าไอ้สหกรณ์หรือว่าพวกที่เขามีโครงการ
ครับ
เลี้ยงงัวเกรดพรีเมียม
ครับ
ก็ศึกษาแล้วก็พัฒนาเอาเนาะ
ครับ
เห็นเฮ็ดคอกใหญ่โต
เพิ่งวางระบบคอกแล้วก็เริ่มปลูกหญ้าเข้าไปเสริม
เออ ปลูกหญ้า บ่ทันได้มีหญ้าเป็นของเจ้าของแม่นบ่นี่
ก็มีประมาณไร่เดียวครับ
โอ้ มีไร่เดียว ก็พอได้เกี่ยวให้มันกินเนาะ
ครับ
เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจนี่
ครับผม
กำลังเริ่มใหม่เลยพี่น้อง เฮ็ดคอกได้ 6 เดือน เฮ็ดคอกก็เบิดหลายกว่างัวในคอกตอนนี้
แม่น แม่นอยู่ดอกครับ
<laughs> ราคาคอกนี่ <laughs> มีราคาหลายกว่างัวในคอกเบิดสุดตัวอยู่ตอนนี้พี่น้อง เพราะงัวบ่เป็นราคา แต่สิ่งที่น้องเว้ามานั่นถูกต้องแล้วนะครับ อยากให้เฮ็ดเป็นงัวเนื้อเกรดพรีเมียม
ครับ
เพราะนั่นมันคือความจริงที่จีรังยั่งยืนนะครับ ซุมแนวนี้ก็คือว่านั่นล่ะนี่ คันมันแพงมันก็ได้
ครับ
คันมันตกมาเขาตีเป็นเนื้อเบิดแม่นบ่ล่ะเออ
แม่นครับ
นั่นล่ะ เอาเป็นกำลังใจเด้อสู้ต่อไป
ครับผม ครับ
ขอบคุณหลายๆ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ มาฮอดทางบ้านหนองยางเนาะ หนองยาง
ครับผม บ้านหนองยาง
ทางลืออำนาจพี่น้องนะครับ ก็มาเบิ่งน้อง มาเป็นกำลังใจ มีผู้แนะนำมานะครับ เมื่อกี้นะครับ นี่บัลลังก์ฟาร์มแนะนำมาว่างัวเพิ่นกะกำลังเลี้ยงใหม่ ไปเบิ่งแหน่ เฮ็ดคอกบักงามหนึ่งมัน
ผมก็ไปเบิ่งอย่างมัน
แม่นบ่
เพิ่นเฮ็ดก่อนน่าจะประมาณปีหรือ 2 ปีนี่
อันนั้นเรากะแบบซื้อแพงมา
ครับ แบบ
เฮาก็พัฒนาไป
คัดดีมาเลยครับ
แม่น คัดดีมา เฮาก็พัฒนาไป เป็นกำลังใจเด้อ ให้ประสบความสำเร็จนะครับ ขอบคุณครับ